กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง มามามา มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวทำเอง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ เนื้อเปื่อย พี่น้องพูดนะ เฮ็ดเอง มามามาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เส้นเล็ก จุ่มน้ำก่อนพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ เนื้อล้วนๆเลยพี่น้องเนี่ย ซิมน้ำเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดเองก็บ่แม่นดอก นางเอกเฮ็ดมาให้เฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดให้กิน โอเคเลยพี่น้องใส่พริกใส่พริก โรยพริกเข้าไป นี่ มีผักแกมอยู่เลยพี่น้องนี่ ไปเย็นก็เขาเอิ้นใบมังรักติ บนผักอีตูเนี่ย ไปที่เขาเอิ้น ใส่หมกใส่ อ่อมนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ มากินก๋วยเตี๋ยว ลองเบิ่งพี่น้อง เปลี่ยนจากกินข้าวกิน น้ำกินก๋วยเตี๋ยวลองเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นเนื้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินหมดบ่ดอก คือหลายแต่ มันก็ไม่เฮ็ดขายเพราะว่ามัน สามถุงพุ่นแล้วอยู่ในนี่ สามหรือสี่ถุงพุ่นแล้วนี่ หลายปานนี่ มามาพี่น้องมา ตั้งรักดีๆก่อน ขออยากกินเส้นมือ ก็เป็นเน็กเส้นสักมือด้วยพี่น้อง ก่อนเบิ่งก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในเด้อพี่น้อง มามามา อืม คักอยู่คักอยู่พี่น้อง เนื้อเนื้อติดเอ็นนี่พี่น้องของมักตัวนะ บ่ตรวจอะไรบ้าง อืม ขอตัวขอไปน้อง ลูกชิ้นเฮีย บ่ถึงปืนดอก น้ำกลมกลมนะพี่น้อง อืม เนื้อพี่น้อง เนื้อติดมัน นัวอ้วนนัวใส่กันเลย มันอุลัวเลยพี่น้อง อืม ผมว่าบ่ต่ำกว่าสี่ห่อ สี่ถุง คันก๋วยเตี๋ยวให้ขายนะ กินจนรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วพี่น้องจนแน่นคิดว่าแน่นท้องเลย แสดงว่าบ่ธรรมดา เนื้อติดมันมันจะหอมพี่น้อง เป็นยำเขายำเป็นหอม ในรสชาติ ลืมนี่ลูกหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าของแซ่บไว้สุดท้าย หมดตัวนี้พี่น้อง กินเขาว่าทุกมื้อทุกมื้อลองมากินก๋วยเตี๋ยวลองกิน มันจะซัดเต็มที่ครับแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ เนื้อติดมันลองกินแล้วมันที่ได้รสชาติหอมกลมกล่อมแซ่บ นางเอกเฮ็ดให้กินพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองหรอกขอโทษขออภัยด้วยที่แรกบ่ผิด ก็ ซ้ำเฮ็ดเองแล้วพี่น้องบ่ได้ซื้อ เพียงแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดเองนางเอกเฮ็ดแค่นั้นแหละ แซ่บ กลมกล่อมพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อมื้อนี้มื้อนี้ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็นเมนูเส้นๆพี่น้อง ก็คักอยู่ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง ผมว่าบ่ต่ำกว่าสามหรือสี่ถุงสี่ห่อ เป็นก๋วยเตี๋ยวสืบ ลูกชิ้นนี่เพราะว่ามันบนเคิร์โลเมื่อกี้ เนื้ออีกโอ้ยกินอิ่ม แน่นปังเลยพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้อง ก่อนจากไปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจผมเก่าพี่น้อง แล้วก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข่อย่ามาเวียนร่ำร่ำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ